อย่าพูดถึงเลยค่ะ อินไม่ไหวหรอก ปล่อยให้เขาจมอยู่กับความจนต่อไปเถอะค่ะ
สวัสดีครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ พอดีผมกำลังทานข้าวอยู่
สวัสดีค่ะบอส พอดีวันนี้นะคะ เรารับสมัครงานหัวหน้าแผนกคนใหม่ค่ะบอส ชื่อคุณแมนไม่ทราบว่าบอสอยากจะให้เข้าพบไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ พอดีช่วงนี้ผมยุ่งๆกับการดูแลสาขาอื่นอยู่ ยังไงคุณจัดการได้เลยนะ
ได้ค่ะบอส เดี๋ยวยังไงหนูจะอัปเดตให้นะคะ
ได้ครับ ยังไงผมฝากจัดการด้วยนะครับ
บอสคะอีกนิดนึงค่ะ เรื่องที่ดินสองร้อยไร่ที่จะทำการจัดซื้อเพื่อขยายโรงงานใหม่ ตอนนี้หนูได้คุยให้เรียบร้อยแล้วนะคะบอส บอสสามารถอนุมัติจ่ายได้เลยนะคะ เป็นที่ดินของคุณแมนค่ะ หัวหน้าแผนกคนใหม่ของเรานี่แหละ
ได้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจัดการให้นะครับ เดี๋ยวผมขอตัวทานข้าวก่อนแล้วก็พรุ่งนี้ผมโทรหานะ
ได้ค่ะบอส
ขอบคุณครับ อิน อิน อินฟังพี่ก่อน อินจะทิ้งพี่ไปจริงๆเหรอ ไหนอินบอกว่า เราจะอยู่ด้วยกันทั้งตอนมีแล้วก็ตอนจนไง
ก็ใช่นะสิพี่ แต่วันเนี้ยมันกี่ปีแล้วฮะ อินต้องอยู่แบบอดอดอยากอยาก ทนอยู่กับพี่เนี่ย นานพอแล้ว
พี่ขอเวลาอีกนิดเดียว พี่กำลังทำให้มันเป็นจริงอยู่
นิดเดียวของพี่เนี่ย มันกี่ครั้งแล้วฮะ แฟนคนอื่นนะเขาได้แต่งตัวดีๆใส่เสื้อผ้าดีๆกินข้าวดีๆ แต่อินเนี่ยไม่ได้อะไรเลยอะ
แต่พี่มีอินคนเดียวนะ แล้วพี่ก็กำลังทำทุกอย่างเพื่ออิน อิน อย่าทิ้งพี่ไปได้ไหม พี่ขอร้อง
มันไม่ได้แล้วพี่ อินอยู่กับพี่ไม่ได้จริงๆอ่ะ มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ ทั้งปัจจุบันแล้วก็อนาคตอินไม่เห็นอะไรเลย พอแล้ว
อิน พี่สัญญานะ ถ้าพี่ทำโรงงานสำเร็จ อินอยากได้อะไร พี่จะหาให้อินทุกอย่าง แต่พี่ขอร้องอะไรอย่างได้ไหม อย่าทิ้งพี่ไปเลยนะ พี่ขอร้อง
โอ้ย เลิกฝันลมๆแล้งๆสักทีได้ไหม เชิญพี่เพอเจอร์ไปคนเดียวเลย มันจบแล้วล่ะพี่เทพ โชคดีนะ
อิน อิน
ร้านเนี้ยอร่อยมากเลยนะคะ เอ้า พี่เทพ
อ้าวอิน มาทานข้าวเหรอครับ ไม่ได้เจอกันนานเลย สบายดีนะครับ
สบายดีค่ะ ชีวิตดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ
นี่ใครเหรอครับน้องอินรู้จักกันด้วยเหรอครับ
อ๋อ นี่พี่เทพค่ะ แฟนเก่าอินที่อินเคยเล่าให้ฟังไง
อ๋อเทพแฟนเก่าน้องอิน ที่น้องอินเคยเล่าให้ฟังว่าเลิกกับเขาเพราะเขาจนใช่ไหมครับ แย่จังเลยนะครับ โลกมันกลมนะ เจอกันได้
ไม่เป็นไรหรอกครับ ร้านนี้อาหารอร่อย คนมากินเยอะแยะ ไม่แปลกหรอกครับที่จะบังเอิญเจอกัน
อืม นี่ พี่เทพยังกินแบบนี้อยู่อีกเหรอ ร้านเนี้ยของอร่อยตั้งเยอะตั้งแยะ แต่ก็ยังว่าแหละ ชีวิตของพี่มันไม่มีอะไรอยู่แล้วอะ
น้องอินก็พูดเกินไป พี่เขาอาจจะมีปัญญาจ่ายแค่นี้ก็ได้ครับเขาก็กินได้แค่นี้แหละครับ พี่อย่าพามากินแต่ของแพงๆของอร่อยๆเราควรสงสารเขานะครับ
ไปเถอะค่ะ เรื่องของหนูกับพี่เทพเนี่ยจบไปนานแล้วค่ะ ปล่อยให้เขาจมอยู่กับความจนต่อไปเถอะค่ะ หนูหลุดพ้นมาจากเขาแล้วไม่มีอะไรต้องข้องเกี่ยวกันอีกค่ะไปค่ะ
ไปเลยครับ ไปหาอะไรกินอร่อยนะครับ อาหารมาแล้วครับน้องอิน วันนี้พี่สั่งอาหารแนะนำจากทางร้านมาเลยนะครับ หมดเนี่ยก็หลายพันเลยนะครับ
อินจะกินให้อ้วนเลยค่ะ อยู่กับพี่แมนเนี่ยอินไม่เสียใจเลยค่ะ
นี่น้องอินวันนี้พี่สั่งอาหารชุดใหญ่มา เพราะพี่ได้งาน ที่โรงงานแปรรูปยอดเทพ เป็นหัวหน้าแผนกเลยนะครับ
โหยจริงเหรอคะ พี่แมนนี่สุดยอดเลยค่ะ ไม่เหมือนคนบางคนแถวนี้หรอก วันๆนะคะได้แต่ฝันลมๆแล้งๆ ไม่เห็นทำอะไรให้อินสักอย่าง
งั้นพี่ขอถามหน่อย ตอนเราคบอยู่กับเขาได้กินของดีๆบ้างไหมครับ
ไม่ได้กินเลยค่ะได้กินแต่ของถูกๆบางวันนะคะได้กินผักน้ำพริก แล้วก็ต้มกระดูกหมูอะไรแบบนี้ อย่าไปพูดถึงเลยค่ะอินไม่ไหวหรอก
โอ้อย่างเงี้ยเราก็ต้องมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมโลกใช่ไหมครับ พี่คิดอะไรดีๆออกแล้วครับเดี๋ยวน้องอินดูนี้นะ คุณเทพครับ ขอบคุณนะครับที่ดูแลอินมาอย่างดี ก่อนจะมาคบผม
ไม่เป็นไรครับ มันเป็นอดีตไปแล้วครับ จบแล้วก็จบไป ผมไม่ได้อะไรกับอินแล้วครับ
งั้นเหรอครับ คิดอย่างนั้นผมก็ดีใจด้วยครับ เพราะแต่สมัยก่อน เคยกินอาหารแบบนี้ไหมครับ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย ก็คงไม่เป็นปัญญาหรอกครับ
แบ่งให้นะครับ
อืม
กินซะครับอาหารจะได้อร่อยจะได้ไม่ติดคอ ดูมันสิ เหมือนจะไม่เคยกิน
อืม เฮ้ย
ขอโทษนะครับ ถึงผมกับอิน จะเคยเป็นคนรู้จักกันมาก่อน คุณจะโกรธ หรือคุณจะเกลียดผม ก็ไม่มีสิทธิ์มาทำกับผมแบบนี้ครับ
เอ้า แล้วจะทำไม มีปัญหาอะไรไหมหรืออยากจะมีเรื่อง
ใจเย็นๆก่อนค่ะพี่แมน ปล่อยเขาไปเถอะค่ะ ชีวิตเขาอะ ไม่มีอะไรอยู่แล้ว
ถ้าน้องอินขอ พี่จะไม่ก็ได้ครับ ถือว่าให้ทานสัตว์ละกันครับ
ขอบคุณสำหรับความเมตตานะครับ คุณแมน คุณเป็นหัวหน้าแผนกบริษัทยอดเทพ งั้นคุณพอจะทราบไหมครับ ว่าใครคือเจ้าของบริษัท
เอ้าผมจะไปรู้ได้ยังไงครับ เจอยังไม่เคยเจอ คนรวยเป็นพันล้านขนาดนั้น เขาไม่มาอยู่แถวนี้หรอกครับ
อืม
งั้นผมจะบอกให้นะครับ ผมนี่แหละเทพ เจ้าของบริษัทยอดเทพ ที่คุณกำลังจะไปทำงานด้วย ตอนแรกผมก็ว่าจะไม่อะไรนะครับ คนเราเนี่ยผิดพลาดกันได้ แต่การที่คุณมีพฤติกรรมมาเหยียดหยามคนอื่นแบบนี้ ผมรับไม่ได้ครับ
พี่เทพเป็นเจ้าของโรงงานเหรอ
ใช่ครับ น้องอินได้ยินไม่ผิดครับ
นี่ก็หมายความว่า พี่แมนเป็นลูกน้องพี่เทพเหรอ
ใช่ครับ ลูกน้อง
พี่เทพพี่เทพ อินไม่รู้เรื่องเลยนะคะพี่แมนเขาทำของเขาเองอะ อินห้ามแล้วก็ไม่ฟัง
อ้าวอินอะไรของอินเนี่ย จะทิ้งกันแบบนี้เลยเหรอ
ก็พี่แมนทำของพี่แมนเองนี่ทำแบบเนี้ยอินรับไม่ได้ค่ะ
ผมจะไม่โกรธกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมทั้งหมดในวันนี้ แต่ผมจะบอกคุณว่า ผมไล่คุณออก จากวันนี้ คุณไม่ใช่พนักงานของบริษัทผมอีก ส่วนที่ที่ผมตั้งใจจะซื้อทั้งหมด ผมขอยกเลิกครับ
คุณเทพครับผมขอโทษจริงๆ ผมทำไปเพราะไม่รู้
พี่เทพ อินก็ไม่รู้เรื่องจริงๆนะคะ อินไม่รู้เรื่องเลย พี่แบงค์เขาทำของเขาเองอะ
แก้ตัวกันพอหรือยังครับ สิ่งที่พวกคุณพูดทั้งหมด ผมขอไม่รับไว้ อิน กลับไปนั่งกับแฟนคุณเถอะครับ อย่ามายุ่งกับคนที่ไม่มีอนาคตเลยครับ
คุณเทพครับ ผมขอโอกาสอีกครั้งผมขอโทษจริงๆครับ
พอเถอะครับ และผมจะบอกอะไรให้นะครับ คนเรามีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอด อย่าตัดสินคนจากอดีต อยู่กับปัจจุบันดีกว่าครับ แต่ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ อย่าไปกดคนอื่นให้ต่ำลง อย่าไปดูถูกคนอื่น และอย่าไปเหยียดหยามใครอีกนะครับ มันไม่ใช่เรื่องที่ดีหรอกครับ ส่วนอิน พี่ไม่มีอะไรจะพูดด้วย เกือบลืมนะครับ ร้านอาหารร้านนี้ ก็เป็นร้านผมครับ เชิญทานให้อร่อยนะครับ